ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้หูสุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อนี้กาเป็นบรรยากาศดีๆอยู่ร้านทำแม่ชีไสยะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้กา อ่าเฮ็ดประตูเข้าลานถ้ำให้แม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น ส่วนมากเพิ่นสิอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะก็เลยได้เฮ็ดประตูที่ว่ามัน มาตรฐานในจักหน่อยให้แม่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ได้ร่วมบุญมาแอดก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากทางเขาก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยต้องได้ อ่า หาดินหาหยังมาลงให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะทำ อ่าทำประตูเข้าทางลานถ้ำแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ยังขาดปัจจัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ได้อุปถากอุปถัมภ์แม่ชีไสยะมากก็ขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะบ่ว่าถ้าอ่าทำบุญมากกับแม่ชีไสยะ บาทหนึ่งสลึงใดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นทางเขาลานถ้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ยังขาดปูนขาดทรายเนาะค่ะเพื่อที่สิเท ทางเขาให้ ลานถ้ำแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนื่องจากเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะแอดก็ได้ อ่าสะสมเนาะค่ะจากโชคจากหมานเธอเล็กเธอน้อยแล้วก็ เอฟ ซี แฟนช่องได้สนับสนุนมาเนาะค่ะก็คอยเฮ็ดคอยทำคอยสร้างไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ร้านทำแม่ชีไสยะเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่สิเดินทางมาหาเพิ่นก็แคปหน้าจอไว้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้าเดินทางมาก็สิมาฮอดมาถึงเพิ่นเลยเนาะค่ะตั้ง จี พี เอส มาเนาะค่ะร้านทำแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แปดสิบเก้าหมู่ห้าบ้านหนองแคนตำบลสร้างนางขาวอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่าตอนขึ้นเฮือนใหม่เนาะค่ะก็ได้โชคได้มาน้ำกันเนาะค่ะแปดเก้าตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแม่ชีเฮ้างวดนี้เพิ่นเดียวได้ตัวใดเดี๋ยวแอดก็สิลงคลิปลงข่าวเนาะค่ะหรือว่าไปสัมภาษณ์เพิ่นฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องให้ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นเลี่ยนตาทิพย์มาใหม่ๆเนาะค่ะเพิ่นก็สิเดียวเลขใดอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าตัวใดมาลักใดเนาะค่ะสำหรับผู้มักเมื่อยมักแลนมักออกกำลังกาย ฟันธงได้เลยค่ะพี่น้องค่ะแม่ชีไสยะเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไป สัมผัสแม่ชีพร้อมๆกันเนาะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะทางเขาก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นตมเป็นโคลนเนาะค่ะถ้าเฮาได้ ปูนจะคิ้วสองคิ้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิมาเททางเขาลานถ้ำให้แม่ชีก็สิ เป็นจังบุญค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดสิพาไปสัมผัสแม่ชีพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ได้รับความอนุอนุเคราะห์เนาะคะพี่น้องเนาะอนุเคราะห์จากคุณพี่วิภาดาหัวหน้านวพรเนาะค่ะทางทีมงาน เอฟ ซี แฟนช่องเบิร์ดเปิดเรือเนาะค่ะได้ร่วมกันสร้างห้องน้ำเนาะค่ะไว้ให้คน ที่เพิ่นเดินทางมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระกับแม่ชีชัยยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะโอ้แต่ช่วงนี้ก็ติด อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะติดฝนเนาะ ทางก็เป็นโศกเป็นหลุมเบิดพี่น้องก็สิได้เอาดินเข้า เนาะค่ะในทางไปกุดแม่ชีชัยยะเฮาเนาะ ก็สิได้เอาดินมาถมให้เพิ่นอีกพี่น้องค่ะเพราะว่ามัน ฝนตกมาเป็นโศกเป็นห้องเบิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้เพียงขาเข่าพุ่นเด้อนี่พี่น้องเด้อ ค่ะเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะค่ะน้ำมันโตนลงเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวงวดนี้โชคหมานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าดินก็ลดละสามร้อยห้าสิบนึงดอกค่ะพี่น้องค่ะดินก็ลดละสามร้อยห้าสิบเนาะบางเทื่อก็สามร้อยห้าสิบก็โอ้ส่วนสิหาได้คือกันเด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเป็นโศกเป็นห้องไปเบิดค่ะพี่น้อง บนไปล้านถ้ำแม่ชีไสยะนะคะพี่น้องค่ะต้องเอาหินลงดินลงอีกเนาะ เพื่อที่สิบ่ให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าอวยมาทางนี้กับพุ่นละค่ะเป็นโศกมาเลยพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวสิได้เอาลงอีกจักสิบรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะรถหนึ่งกะสามร้อยห้าสิบค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องอยากร่วมอยาก อ่าเอาดินเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะนำแม่ชีไสยะกะติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือเดินทางมากับแม่ชีไสยะอ่าโดยตัวเองก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยแม่เพิ่นก็กำลัง อ่า ซ้ำต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะเอาไปปลูก ค่ะนี่ก็ต้นขนุนก็ได้จาก เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะที่เพิ่นอันนี้มาเนาะค่ะสำหรับอันทองหุไลหันกำลังกาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะกำลังสั่งเนาะค่ะ ทองทองหุไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะดอกเหลืองๆเนาะ ห้องพิษห้องถือกระกราบขอโทษขออภัยค่ะ ค่ะมันก็สิไป กราบแม่ชีเฮาก่อนค่ะ เห็นหยังอยู่เนาะคุณแม่ก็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 อยู่ผู้เดียว อืมค่ะพี่น้องค่ะเป็นนั่นเนาะถ้าสถานที่ตรงนี้เนาะค่ะถ้าได้เอาดินลงอีกจักน้อยก็สิเอาทรายลงเนาะค่ะเอาไว้ฝึกกรรมฐานหรือว่าฝึกฝึกทวนย่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าย่างทวนย่านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังบ่ทันได้มีทรายค่ะพี่น้องค่ะมีทรายก็สิได้ย่างทวนย่านได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะสถานปฏิบัติธรรมแม่ชีชัยยะเนาะ โอ้แม่เฮาเฮ็ดหยังอยู่พุ่น ฝนตกมากกับเบื้องหินอ่อนเด้อค่ะนี่ก็ได้อันความอนุเคราะห์จากหัวหน้านวพรอีกละนี่พี่น้องค่ะนี่ สาธุค่ะแม่สาธุ
สาธุลูก
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
กำลังเขียนชื่อรายชื่อไอ้พญาแม่โยมที่เพิ่น
อืม
โอนอันปัจจัยมาซื้อเทียนเข้าพรรษาจำนำพรรษา
โอ้ค่ะ
ถวายเทียนจำนำพรรษากำลังเขียนชื่อเขียนเสียงเพิ่นพวกผู้อันผู้เพิ่นส่งมาใหม่
อืม ค่ะโอ้เพราะว่าเฮาก็ยังขาดอยู่สี่ห้าวัดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะก็สิเร่งกะก่อนเข้าพรรษาจักมื้อสองมื้อนี่แหละเนาะแม่
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็สิบเจ็ดสิบแปดแล้วเด้
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ตัว
สิบเก้า มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ค่ะมื้ออื่นก็สิได้
จ้า
ไล่ถวายเบิดตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เอาจังใดก็เฮาก็สิไปวัดที่
มื้ออื่น มื้ออื่นก็ได้ถวายเบิดแล้ว
อ่าวัดที่ขาดแคลนเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับเทียนใหญ่เนาะค่ะทางพุ่นก็สิขึ้นมื้อออกเข้าพรรษาเลยเนาะ
จ้า มื้อเข้าพรรษาเลย
อ่านี่เฮาก็สิเอาไปร่วมอนุโมทนาบุญกับวัดที่เพิ่นขาดแคลนวัดที่เพิ่นบ่มีเทียนไต่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะโอ้เฮาก็เขียนชื่อวันเดือนปีเพิ่นลงเนาะแม่เนาะ
จ้าเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนั่นล่ะ
ค่ะ เพื่อที่สิได้เวลาจุดก็สิมุฮู
จ้าสิมีชื่อมีเสียงเฮาอยู่ในแสงสว่าง
ค่ะ
จ้า
อันนี้ก็เคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
บางคนก็ซื้อเทียนไปก็ไปยกไว้แล้วเด้ถวายเอาได้แล้วเด้ผู้ขาบุญเนาะ
จ้า <laughs> ได้ได้อยู่แต่ว่ามันบ่สว่าง
ค่ะมันบ่คักเนาะ
บ่คักชื่อเสียงเฮามันบ่สว่างไปนำชื่อเสียงเฮาต้องสว่างไปนำ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่า เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้คักแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้ามันจั่งสิสว่างคัก
อ่าเวลาเพิ่นจุดลงไปก็สิฮอดชื่อเฮาแล้วเด้นางนั่นนางนี่เนาะ
จ้า จ้าก็
ได้นำ
จ้าขึ้นเลยเลยจ้าหุ่งจ้าขึ้นเลย
ฮุงจ้า <laughs> ค่ะ อืม โอ้เคล็ดลับดีๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม ลองเว้าสู่ เอฟ ซี เฮาฟังอีกจักเทื่อดูแม่ว่าการเขียนชื่อเขียนเสียงนี่แม่
การเขียนชื่อเขียนเสียงลงน้ำลำเทียนนี่ก็ คือ เฮาสิบอกว่าเฮาชื่อนั่นชื่อนี่แสงสว่างมาฮอดหันก็สิแม่นชื่อเฮา
ค่ะ
พอแสงสว่างฮอดชื่อเฮาแล้วเฮาก็สิสว่าง
ค่ะ สีหงสีเฮืองสีเหลือง
สีห่วงสีเฮืองสีเหลืองสีเหลื่อม
ค่ะ
มีแต่สีเหลืองสีเหลื่อมไปหน้ามีแต่หุ่งเฮืองไปหน้า
ค่ะ
บ่มีมืดมีมุ่นแล้วคัน
ค่ะ จากแต่ก่อนอาจสิล้มลุกคลุกคลานเนาะ
จ้า
การเงินตกหลุมตกบ่อเนาะแม่เนาะ
จ้า
บางเทื่อก็หัวซักลงบางเทื่อก็พ่อพะงาบขึ้นมาผัดลงอีกเนาะแม่
จ้า จ้า
โอ้บัดได้แทนก็มีเคล็ดลับดีๆเนาะ
แม่น
ก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ร่วมอ่าอยากให้แม่หนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้นำแม่
จ้าม่วนน่ะกับแม่ก็สิเปิด เฮ็ดให้เปิดโชคให้สวดให้ทุกคืนทุกมื้อทุกคืน
อืม
ช่วงเข้าพรรษานี้แม่ก็สิปลุกหนักเลยเอาแบบให้
อืม
เอฟ ซี
พลิกชีวิตเลย
พลิกชีวิตได้ทันหูทันตาเลย
ให้ว่า
ภายในเข้าพรรษานี่
ถ้าผู้ใดร่วมบุญมากก่อนเข้าพรรษานี่เนาะก็คือเริ่มมือเข้าพรรษานี่ก็คือสิจัดหนักจัดเต็ม
จ้า จ้า จ้า
ให้พลิกชีวิตให้ได้เลย
จ้า
เนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่เปิดดวงหนุนดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเนาะ
จ้า
กับสุขภาพแข็งแรงเนาะแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่หลายๆท่านก็อยากร่วมบุญนำแม่
จ้า
โอ้แอดเอ้ยแม่เฒ่าแล้วมีเล็กมีน้อยก็ขอห้อยขอแขนมาสั่นแม่
จ้าได้เบิดจ้าคุณแม่
ค่ะแต่ว่าส่งชื่อนามสกุลมาบอกแอดมิน Pon Pharoi เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าให้
ส่งส่องทานส่องลูก Pon Pharoi ละ
ค่ะ
มีหยังกับอัน ผ่านเพิ่นคุยกับเพิ่น
ค่ะ
อยากให้เฮ็ดแนวใดให้ก็คุยกับอันพรพารวย
ค่ะ
แม่ก็ยินดีสิเฮ็ดให้เบิด
ค่ะ เพราะว่าเปิดทรัพย์เปิดโชคเนาะแม่เนาะ
จ้าเปิดทรัพย์เปิดโชคหนุนดวง
ค่ะ ค่ะ เปิดบารมีให้ตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะขอหอยขอแขนเด้อคุณแม่เด้อคนที่โทรมาแอดแม่มีร้อยสองร้อยแม่เฮ็ดนำได้บ่เนาะ
ได้จ้า
ได้เบิดเนาะแม่เนาะ
ได้เบิดไปหอยแขนน้ำเพิ่น
ค่ะเฮาก็สิ ค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิดเปลือเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะยังทันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้อยากเปิดดวงหนุนโชคหนุนทรัพย์โอ้ อ่าเฮ็ดจังไดก็คือบ่โชคบ่หมานแท้น้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็สิได้โชคได้หมาน
อ้าวเป็นจังไดคะนี่คือสิหูนี่ลงเนาะ
อืม อืมอืม อยากได้ไหมติแม่
อะไรไหมบ่เฮาก็ไต่มื้อเช้านี้ใจเย็นๆ
อืม อืม ค่ะอ๋อเดี๋ยวสิได้เล่มใหญ่อยู่ดอกเข้าพรรษา
จ้าเขาพรรษาก็เลยดิมใหญ่แล้ว
ค่ะปู่ใหญ่
พูนได้ดิมใหญ่ๆพูน
บัดนี้ มาทางโชคลาภได้บัดนี้แม่ได้ข่าวว่า อ่าไปแต่พัดไปฝึกตาทิพย์มานี่มันเป็นจังไดแน่ก็แม่เว้าสู่ฟังแหน่เว้าค่ะ
กับ มันก็พอพอสิได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้แม่บ่ทันอยากฝึก
อืม
มันเพลีย
โอ้ค่ะมัน
เฮาใส่พลังจิตได้
มันเมื่อย
มันเมื่อย
ค่ะแต่คือได้ข่าวว่าได้เร่งคันได้ได้เร่งตัวหนึ่งอยู่บ่แม่นบ่งวดบางอย่างนี่
จะได้ตัวหนึ่งอยู่
อืม
ก็ เอากะ คุ้มกุมคักๆคุ้มคักๆมันได้สองได้สองกับแปด
อืม ค่ะ
แต่ว่าที่แรกมันเป็นจังซี่อันแม่บ่มั่นใจตัวเองครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่ให้มั่นใจตัวในตัวเอง
อืม ค่ะ
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้มั่นใจในตัวเองคันเขามาตัวใดเอาโลด
อืม
แม่ก็บ่มั่นใจตัวเองเนาะย้านบ่แม่น
อืม ค่ะ
บอกยังไงว่าเทื่อแรก
เทื่อแรกก็บ่คันได้คัก
จ้า จ้าบ่ทันได้คัก
ใส่ตาทิพย์นี่เนาะ
จ้า
เอาบัดนี้งวดนี้เป็นจังไดแน่แม่ได้เพ่งได้เล็งได้บ่
งวดนี้บ่
เอาตัวเดียวก็เอาโลด เอฟ ซี ก็ได้ตัวเดียวเพิ่นสิไปจับคู่เอาดอกแม่
งวดนี้บ่ทันได้เพ่งดอก
บ่ทันได้เพ่ง
จ้ายังอยู่
อืม
เดี๋ยววันดีคืนดีวัน
เข้าพรรษา
ช่วงนี้ล่ะใกล้นี่ล่ะ
เข้าพรรษาค่อยเพ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าเพ่งเบิ่งเนาะค่ะว่าไปฝึกตาทิพย์มาสิเกิดผลบ่หรือว่าสิเป็นสันใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะแต่สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวน้องโกะตาทิพย์เนาะคือแอดมินสิเดินทางไปหลังเขาพรรษาเนาะค่ะก็สิโฮมไปใส่วันที่หนึ่งนำเนาะก็สิเซยใส่วันที่หนึ่งบำเพ็ญอาหารจระเข้นำเลย
จ้า
ก็ได้นัดทางพ่อน้องโกะว่าสิเดินทางลงไปอ่า วัดป่านครชัยวบรเนาะค่ะของปู่ใหญ่สายฝนเฮาเนาะค่ะที่พิจิตรนะคะพี่น้องเด้อซึ่งสิไป
จ้า
อ่าเว้าปั่นสู่พ่อแม่พี่น้องไปก่อนที่สิมาเป็นฝึกตาทิพย์ได้ก่อนที่สิปิดตาเลี้ยวเห็นได้นี่ก็คือผ่านไสมาแน่ก็สิไปเล่าประวัติสู่เพิ่นฟังนะแม่
จ้า
จากครูบาอาจารย์พุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่สายฝนเนาะค่ะพระอาจารย์ใหญ่สายฝนเนาะค่ะพี่น้องเด้อ เป็นปู่ที่ หาผู้เปรียบบ่ใครได้เนาะแม่เนาะ
บ่มีเลยแหละ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่สุดยอดของปู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นแสดงว่าผู้นั้นบุญหลายสายยาวค่ะพี่น้องค่ะ
อืม บุญบุญหลาย
เพราะว่าโอ้ยเว้าแล้วขนหนาวลุกแม่ขนคิงลุกเลยค่ะ
จ้า
พี่น้องค่ะเว้าหาปู่เฮาเพราะว่าเฮาสิบ่บรรยายหยังหลาย อยากรู้ว่าของแท้มีจริงต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง
จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะว่าของแท้ๆของอีหลีนี่ยังมีอยู่ในโลกนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ที่วัดป่านครชัยบวรเนาะค่ะพี่น้องสิถึงกับอึ้งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ว่าของแท้ยังมีอยู่จริงคุณน่ะเว้าไปขนหนาวลุกไปพี่น้องเอ้ยค่ะ เอาบัดนี้เฮาก็สิมาตามต่ออ่าช่วง เข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ว่าไปฝึกตาทิพย์มาสิได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องบ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ลองมึงกับเพ่งทั้งนี้แหละมันได้เฮ็ดได้สร้างบ่แม่นงมง่ายค่ะพี่น้องค่ะไม่ให้งมงายเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยนำบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะบ่มักก็ข้ามไปเลยค่ะ
จ้า จ้า
พี่น้องค่ะ อันนี้เฮา เป็นสัมมาอาชีพของแอดมิน พร พารวย คือเฮ็ดช่อง YouTube เนาะค่ะเป็นนักข่าวสื่อมวลชนนักข่าวอิสระนี่ก็คือ เฮามีอันใดดีๆเฮาก็อยากฝากอยากต้อน แต่ว่าบ่ให้งมงายบ่ให้ว่า เออ แม่นการพนันมันบ่เฮ็ดให้ไผรวยน่ะถูกต้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่เฮานี่บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดคือชี้แนะแนวทางถ้ามักถ้าชอบก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าบ่ถูกมาเฮาก็ถือว่าซอยเหลือการกุศลเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะสมสมทบทุนซอยเหลือการกุศลไปในโตได้แม่เฮ็ดบุญได้นี่พี่น้องค่ะ
จ้า จ้า
เสนอไปนี่คือโอ้ตัวนี้เฮามักเด้ว่าซั่นซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ
จ้า
หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดถ้าบ่ถือบ่หยังมาเฮาก็ถือว่าซอยเหลือการกุศลค่ะเฮ็ดบุญไปในโต
จ้า
ดีบ่ดีได้รางวัลที่หนึ่งพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ หลังเข้าพรรษาเฮาสิมาตามเลขของแม่ชีไสยะอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนอีกเทื่อหนึ่งสำหรับผู้ที่ได้ร่วมเทียนจำนำพรรษามาก็ขออนุโมทนาถ้าอ่าเฮ็ดบุญมาบาทหนึ่งสลึงใดก็ขอให้ย้อนกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะ คุณแม่ชีไสยะเนาะค่ะ แบ่งปันสิ่งดีๆ ฝากตอน เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาสาธุค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะสา
สาธุลูก